สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Tomica Limited Vintage Neo กับ Nissan จี ที อาร์ ห้าสิบ นะครับ งานของ Italdesign ซึ่งโฉมนี้จะเป็นรถ Test Car นะครับ แต่อยู่ในซีรีส์ที่สูงที่สุดของ Tomica ก่อนหน้านี้เวอร์ชันรถที่ขายจริงก็มีทำเป็นโมเดลในซีรีส์ Tomica Premium แล้วนะครับ ซึ่งหากสนใจก็สามารถย้อนกลับไปรับชม อี พี ที่ สิบเจ็ด ที่ผมเคยนำมารีวิวไว้แล้วได้ด้วยครับ แพ็กเกจจะเป็นกล่องกระดาษอย่างดี สอง ชั้น ด้านในมีการ์ดและถาดพลาสติกกันกระแทก สอง ชิ้น ตัวโมเดลมีติดกระจกมองข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีของตัวรถจะเป็นขาวดำและมีจุดสังเกตเวอร์ชันนี้ก็คือตัวอักษรคำว่า Test Car ที่อยู่บนฝากระโปรงหน้าอย่างชัดเจนครับ โมเดลในซีรีส์ ที แอล วี เอ็น นี้ก็จะสวยงามสมจริงอยู่แล้วนะครับ อย่างจุดเล็กๆที่ผมลองไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมก็คือทะเบียนของรถ Test Car คันนี้เนี่ย เอ หกสามสองห้าศูนย์เก้า อิตาลี ก็เหมือนกับรถ Test Car คันจริงเป๊ะเลยนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายของโมเดลเป็นพลาสติกใส และก็ทำลวดลายของดวงโคมออกมาได้สวยนะครับ กระทะล้อลายสวยงามมองเห็นจานเบรกภายใน แล้วก็ล้อเป็นล้อยางนะครับ สกู๊ปช่องดักลมภายนอกเนี่ยมีครบนะครับ ที่หลังคาเนี่ยเสาอากาศด้านหลังบนหลังคาก็สวยงามมากนะฮะ ลูกเล่นที่โมเดลคันนี้มีให้มามีเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็คือสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยสามารถยกขึ้นมาได้ และเมื่อปิดลงไปก็แนบสนิทกับตัวรถโมเดล ร่องรอยต่อเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยครับ เบรกคาลิเปอร์ของโมเดลก็จะออกเป็นสีบรอนซ์ทองแดงเหมือนกับรถคันจริงเลยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถคันนี้นะครับ จะใช้เครื่อง วี หก สามจุดแปด ลิตร รหัสเครื่อง วี อาร์ สามสิบแปด ดี อี ที ที Twin Turbo ที่อัปเกรดจนมีกำลังสูงสุดถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ แรงม้า ส่วนโครงสร้างเดิมของตัวรถนั้นจะมาจาก Nissan จี ที อาร์ Nismo อาร์ สามสิบห้า นะครับ โมเดลคันนี้ก็จะเป็นรถพวงมาลัยซ้ายตามรถคันจริง ที่ออกแบบและพัฒนาในอิตาลี ประเทศของสำนักบ้านเกิด Italdesign ครับภายในของโมเดลแม้จะมองได้ไม่ถนัดนะครับ แต่ในจุดที่มองได้เนี่ยก็จะเห็นถึงรายละเอียดของคอนโซลพวงมาลัยเบาะนั่งคันเกียร์ต่างๆ ที่ทำออกมาให้สวยงามครับ ผมก็เลยนำภาพภายในของรถคันจริงมาฝากให้ชมครับว่าสวยงามขนาดไหน ครับและหากสนใจเกี่ยวกับโมเดล จี ที อาร์ ห้าสิบ โฉม Production Car ใน อี พี ที่ สิบเจ็ด เนี่ย ผมก็ได้นำงานของ เอล่า Car มาเปรียบเทียบกับงานของ Tomica Premium ให้ด้วยนะครับ สามารถชมติดตามคลิกไปดูกันได้นะฮะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ